ตามนโยบายคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ด้านการสร้างเครือข่ายทางการศึกษา มุ่งพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและกิจกรรมทางการศึกษา ร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัย และหน่วยงาน สถานศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน คณะศิลปศาสตร์ให้ความสำคัญกับการสร้างเครือข่ายพันธมิตรทางการศึกษา จึงได้เกิดกิจกรรมความร่วมมือทางวิชาการกับสถานศึกษาในทุกระดับ เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คณะศิลปศาสตร์ได้ทำพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ กับโรงเรียนในระดับมัธยมศึกษา ในเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี และจังหวัดใกล้เคียง รวมทั้งสิ้น สามสิบสาม โรงเรียน ถือเป็นพิธีอันทรงเกียรติ และเป็นนิมิตหมายแห่งการเริ่มต้นของมิตรภาพอันยั่งยืน ในการร่วมมือกันพัฒนาส่งเสริมศักยภาพด้านการศึกษา และด้านวิชาการร่วมกัน ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายรูปแบบ และในปีนี้ถือเป็นอีกหนึ่งปีที่โอกาสอันดีได้เดินทางมาถึง คณะศิลปศาสตร์ได้รับเกียรติและความไว้วางใจอีกครั้งจากทุกโรงเรียนทั้งระดับมัธยมศึกษาและระดับประถมศึกษา อันจะเป็นการร่วมมือกันสรรสร้างกิจกรรมที่ดี เพื่อต่อยอดและพัฒนาศักยภาพให้กับนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและคุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป จากความร่วมมือในระยะที่ หนึ่ง จึงเกิดเป็นความร่วมมือในระยะที่ สอง สู่การเชื่อมโยง ประคับประคองคุณภาพทางการศึกษา มาร่วมกันสร้างเครือข่ายพันธมิตรด้วยการจับมือ เชื่อมโยงศักยภาพของบุคลากรกับกิจกรรมทางการศึกษา การพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษา ภายใต้เครือข่ายความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู